อีกสักครู่ เครื่องของ อินเดียก็จะขึ้นครับ อินเดียก็จะโชว์ น่าจะ9ลำแรก นี่เป็นฐานอากาศของทาง ประเทศอินเดียนะครับทุกคน วันนี้ตั้งแถวรอ พระองค์ท่านเสด็จกลับครับผม ถือว่าบ่ใจมาวันนี้ถือว่า เป็นบุญ2เท่าเลยทุกคน จากที่ได้ชมการโชว์ เครื่องบินขับไล่ของนานาชาติแล้วก็ได้มีโอกาสได้ เฝ้ารับเสด็จพระองค์ด้วยครับผม กิรัน สุริยะกิรันใช่ไหมครับ ของอินเดียตอนนี้กำลังบินโชว์ครองท้องฟ้าเหนือ โน่นครับผม ว้าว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  เป็นรูปทรงด้วย9ลำ วนกลับมา โอ้ที่เด็ดเหมือนกันครับทุกคน บินสวนกันเลย มาแล้วทุกคนถือว่าต่ำมากบินต่ำมาก สวนกันเลย
8มีซ้ายมาสวน
ของอินเดียจะบินสวนกันเลยครับ โอ้ ฮือฮาเลยตอนนี้ เราก็อยู่ไกลมากโอ้โหเป็นรูปหัวใจเลยเหรอรูปเกลียวเหรอ มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมา จบลงไปครับทุกคน จบลงไปแล้วการแสดง จาก
ไม่ว่าใจ
ประเทศอินเดีย
ไม่แต่เราไม่ เราต้องนั่งด้วย ไม่ใช่แถวแรก ก็แน่น
ลงแล้วครับลงแล้วลงแล้ว
ฉีกคอ ฉีกคอ มาวันอาทิตย์ครับ เหรอครับ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ่าครับแม็ก ไม่ผ่านแล้วครับอ๋อวันจันทร์ตอนบ่ายได้เพราะว่าตอนเช้าไป ยื่นวีซ่า ครับ ครับ ยังครับ ครับ
ส่งเสียงร้องทรงพระเจริญนะครับ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ก็ หลังจากที่ พระองค์เสด็จกลับเนาะ เครื่องบินก็ ของอินเดียก็เข้ามาจอด เสียงอาจจะบ่ได้ยินนะทุกคนนะเพราะว่าเสียงเครื่องดังแฮง รูปทรงเนาะทุกคน ในรูปทรงของอินเดียจะเป็นสีแดงโค้งๆเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าตอนโชว์นี่ก็มีทีเด็ดเหมือนกันนะทุกคนเนาะ หลายรูปแบบหลายเอกลักษณ์ที่โชว์ให้เห็นแล้วโอ้โหสุดยอด ตระการตาขนาดทุกคน ประจำที่ทุกๆลำ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะฝากทุกคนไว้